เปิดเลยจ้ะ มาบ อ๋อ
Magician Mark
อ่าฮะไว้ใส่ให้น้องเซล่าวาลิลาเซล่าอีกแล้ว
เซลา
เซเว่น
เกี่ยวเซลาสิ
เซเว่นเซเว่นเซเว่น
เซเว่น โคตรเก่า
แล้วน้องเขาก็แปลงร่างมาใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใส่แว่น
ฮะ
ใส่แว่น
น้องใส่แว่น
save อืม save มันมา save
โอเคไม่มี
ไม่มีอะไรมันต้องเช็คตลอดไงแต่จริงมันขึ้นบนแผนที่แล้วไม่ใช่ใช่ไหมทั้งกล่องทั้งอะไรอะ
ใช่มันขึ้นบนแผนที่ทุกอย่างเลย
มันถึงรู้สึกว่าโอ้ยไร้ไร้ค่า คือก็สนุกคือไม่จะบอกไงคือคือพี่ก็กลัวว่าสุดท้ายน้องจะมาบ่นที่พี่เกมบอกจะสนุกอย่างงู้นอย่างนี้ยังคือเข้าใจอยู่ว่าสนุกแต่เว้ยแต่แบบ
Train
มันไม่ไหวสำหรับเราเว้ยอะไรเงี้ยจะแบบมัน
มันมันมันน่าเบื่อตรงที่มันกดกดกดโอปุ่มเดียวชนะได้
อาจจะเป็นเพราะว่า
เอออะไรเงี้ย
เราเล่นเกมที่มันหนุกกว่านี้เยอะๆมั้ง
เอออะไรเงี้ยไอเราก็หวังว่าเออ Kingdom Hearts กับ Final Final สิบห้าจะไม่ว่า
แต่แต่เรื่องแต่เรื่องภาพแต่เรื่องภาพอันเนี้ยสวยเออภาพสวยแต่
สวยอยู่แล้วใช่
gameplay ควรปรับอีกเยอะ
ใช่
ฮะ
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
อันนั้น
Sarah.
เซล่าเอ้า
เซล่า น้องสาวกู
มันนั่งอยู่นี่เหรอ
นั่งเลยเหรอ
เซล่าเมียจ๋าพี่มาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะเอ้าเซล่าเป็นเงียบ
เมียกู ขยับมาใกล้
มึงอยากขึ้นมาใกล้ๆใช่ไหม
ไกลแล้ว ไกลเกินไปแล้ว
มาเดี๋ยวพี่ตีเองไม่ต้องห่วง มึงเคาะเคาะไม่กลัวเมียหักเลยนะว่างั้นแหละ
นั่น
เออนั่นเดี๋ยวกูช่วยขุดแล้วกันค่ะ อ๋อจะขุดจะขุดไปด้วยใช่ไหม
ๆมา
นึกสภาพดูไปเก็บทีขุดแล้วเก็บเข้ากระเป๋าเลย
เก็บเมียเข้ากระเป๋า
พกพาได้ดีมากช่วยกันขุด อ๋อเห็นภาพ
ปัชวิง
ปัชวิง
โอ้ลูกทอน
เออ ไม่อยากมอง
This is goodbye.
นี่คงจะเป็นคำลาแล้วล่ะงั้นเจ๊ไปละ อ้าว
เจ๊ไปไหน
ไลนิ่งเจ๊ เจ๊จะทิ้งเธอไว้งี้ เหรอ
PSICOM will be here soon. If they find us,
พวกไซเลมจะมาอีกไม่ ช้าเดี๋ยวพวกเขาเจอเราเราก็
we're all dead.
คงตายหมด
You think Sarah'd want that?
คิดว่าเซล่าต้องการอย่าง
อ๋อมึง
You think you know how she feels?
นั้นเหรอ
มึงมึง turn เดียวฆ่าฆ่าไปสามตัวมึงกลัวอะไรวะ
<laughs> ก็จริงอะนะ เธอเราต้องไม่เป็นไรฉันจะจัดการเองไม่ว่าพวกมันจะมาจากทางไหนก็ตาม จะไม่มีใครตายจะปกป้องเซล่าเออและโคคูนด้วยแบบว่าเมียสวยนะมึงพูดงี้
สันดาบมึงขอกูขอสันดาบที
มึงพูดว่าเมียสวยมึงพูดว่าเมียสวยไปพับเมื่อพักกันก่อนแล้วตายหมด <laughs> หนึ่ง
โอ้โหฟัน
หมัด
Does she look protected to you?
มึงมึงจะปกป้องเธอได้เหรอ
เออ
ขนาดสร้อยยังไปขโมยของเขาเลย
น่ามึงใส่อยู่อะสร้อย
เนี่ย
ดอกที่สอง
อะ
มาไม่ยอมขออีกเดี๋ยวขออีก
ขอ ขออีกมึงเป็นเอ็มใช่ไหมเนี่ย
โอ้เจ๊ไม่อยากต่อยแล้วรู้แล้วแม่งเอ็ม
ไม่กูเจ็บมือ
เจ็บมือ
หนวดแม่งแหลมเหลือเกิน
ต่อยไปสองหมัด
นอนแม่งแหลม
ตอนที่มันทิ่มหลัง
หนวดแหลม
หนวดที่มือกูไอ้
โอ้ย
หมดกันเกมเขา
โอ้ยคือจริงๆเราอยากเปิดไลน์แล้วนั่งเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วลองแม่งโคตรหา
อะไรเนี่ย
บอสใช่ไหม
สวัสดีครับ
อ๋อ boss fight boss fight
เครื่องพังด้วย
อืม
อ๋อแสง
โอ้อ้าวอุ้ยใครส่องส่อง
ขอสแกนหน่อย
สปอตไลท์
อุ้ยแสบตาโอ้โหส่องไฟฉาย
ใครไปตัดเครื่อง
ไอตัวนั้นปล่อยตัวจาก part แรกว่ะ
ใช่เหรอ
ไอตัวสว่านจาก part แรกไงตัวที่ตีตอนแรกสุดอะ ดูดิก็เราตีมันไม่ใช่เหรอ part แรกอะ
ใช่ใช่จำหน้าตาได้แต่มองไม่ชัด
นี่ไง
เออใช่แล้วแหละ
มาเลยหนู
มึงยังตามมาเอากูอีกเหรอเนี่ย โอ้โหตัวเบลเลอร์ด้วย boss fight กาแฟห้ามแพ้
ครับ
ถอยไป
เดี๋ยวดิกูอยากช่วยนะกูวิ่งก่อนละไอ้โฮปบอกกูไม่ยุ่ง
โอ้บอกกูไม่เอากูกูป๊อตด้วยกูคนกูเพนแล้วกูสู้กูตายได้แล้วไอ้โฮปบอกอะไรเงี้ย
กูอยู่รอดได้ที่เพราะกูหนีเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ tutorial system อีกรอบอือเผื่อมึงอยากรู้
รอบนี้อ่านหน่อยก็ดีนะเปล่า
<coughs> อ่าอย่างที่ว่าแหละอะไรนั้นก็เป็นสายอะไรนะเอสเซลต่างๆว่ากันไปฮะ อย่างก็ตามให้ดูระบบไอ้ก็เหมือนเดิมอาจจะที่ว่ามีไอ้ตัว solitary ไอ้ตัว medic ก็ให้ดูว่าเป็นสายแต่ละสายให้ดูดีๆเวลาสู้เขาว่ากันไป ซัดเลยซัดเลยซัดเลยกัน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 
อือมาแล้วมาแล้ว
อืออื
เออ
อโดนไป medic ซะ
เออ
อ่าซัดก่อนซัดก่อนเฮ้ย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 
เอาก่อแตกแล้วโน้
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ก่อแตก
เพิ่งก่อแตกแล้วมาเปลี่ยนเป็นสายพิมพ์เป็น medic เนี่ยนะ
พ่อเออ
โอ้ คุณพี่ครับโอ้มีตีหินใส่โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอลังการ
ดี
กูว่ากาแฟตาย
ไม่ ไม่น่าจะเพราะว่าอย่างนี้มันเปิด medic มี medic ไว้แล้วเพราะว่ามันดีกว่าไอ้รอบก่อนๆไง
มีสายฮิวใช่ไหม แต่อาจจะสู้นานหน่อยใช่ไหม
ใช่สู้นานหน่อย มีการมีการแบบว่ายืดเยื้อการต่อสู้อะไรเงี้ยเออ ยืนยืนจ้องหน้า
ยืนจ้อง ยืนจ้องทำไมวะ
<laughs> รอ turn รอ turn
ต้องต้องโหลดนี่นี่นี่โหลดโหลดโหลดอ่ายืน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 สักแป๊บนึง
รอ turn ไงรอ turn อ่ารอ turn อ่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ๋ออ่ามี chain gauge ก็คืออะไรนะเป็นไอ gauge combo อะไรเงี้ยอ่า
มีคอมโบด้วย
พอหมดพอฮิวเต็มก็ให้เปลี่ยนว่ากันไปอย่างงี้เข้าใจไหมเออ อย่างที่ว่า เขาก็แนะนำไงว่าเออให้ลองเปลี่ยนเปลี่ยนคือเขารู้ไงว่ามันแม่งมันไม่ดูตอนแรก <laughs> เปิดให้ดูอีกรอบ
<laughs> มันรู้ใช่ไหม
มันรู้แล้วมันรู้ว่ากาแฟไม่ดูรอบแรกมันเลยเอาไปดูอีกรอบหนึ่ง
แม่งเจ๋ง
แต่พี่พูดไปยังไงก็ขออภัยน้องน้องน้องก็อธิบายคอมเมนต์อะไรบอกบอกพี่ได้แต่ว่าอย่างที่ว่าคือไอ้ตอนที่เขาคอมเมนต์เนี่ยมันจะมาโผล่ในคราวหน้าที่เราจะเล่นกันจะไม่ได้โผล่ในคราวนี้อะไรเงี้ย
ฮะ
เออกลัวแบบน้องบางทีน้องพี่ผมอุตส่าห์บอกตรงตอนนี้พี่ไม่ทำเอ้ากูเพิ่งจะถ่ายยังไม่ลงเลยจะจะดูได้ไงว่าน้องจะพูดอะไรล่วงหน้าอะไรเงี้ย ถึงบอกไงว่าบางทียังอยากทำร้ายอย่างนี้จริงเรามานั่งกันเล่นกันทำร้ายแม่งนั่งหากูว่าแม่งหาสุดๆเลยนะ
อีกอย่างพวกพี่ก็ไปนั่งดูคอมเมนต์อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอกว่าไม่ได้ดูอะไรอย่างงี้
เออพี่นั่งดูคอมเมนต์อยู่แล้ว อืมทั้งใน Facebook ทั้งในเพจพี่ทั้งในคอมเมนต์บนบนวิดีโอน้องคอมเมนต์ได้เลยพี่ยินดีจะด่าจะอะไรก็บอกมาเลยพี่ยินดีดูอะไรเงี้ยเออ่
เย ตุย
โอ้ ครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้วพี่จะสู้ต่อไหมครับ ศัตรูศัตรูเพิ่งหนึ่งเลือดครึ่งหลอดกว่าๆเอง ใช้เวลานานนะเออรู้สึกว่าเราพูดได้หลายเรื่องแล้วตอนนี้ เก็ตบอกกูนั่งเปิดเลิฟไลท์แล้ว
เปิดเริ่มไล่เช็คคันไถอะไรอย่างเงี้ย
เล่นไม่ได้
คันไถกันนะ
ไอ้พวก
ไอเช็คไม่ได้
มึงคันไตไม่ได้อะไรเงี้ยคันไตคันติ่งนะฮะ
ไอ้ติ่ง
แม่งโดนแบน
เออ
ฮะ
เล่นมือถือไม่ได้
เล่นเลยป๋างั้นโดนแบนจะได้จะได้มาทำอะไรกับพวกเพื่อนๆแล้ว
อ๋อ
กู
บ้าง
เออ
อยากรู้เหมือนกันทำไง
ฮะ
กูอยากรู้เหมือนกันเล่นยังไง
ก็เอาเบราว์เซอร์ดิ
เพื่ออะไรวะ
หมายความว่าไงวะไม่เข้าใจ
อยากเลยตามกูเลย
กูไม่เข้าใจที่มึงพูด What are you doing? What are you fucking saying bitch
เย
bitch เฮ้ยโอ้โหมันเหลือเกินเรารอมาเรารอแฟนมันกี่ทีเนี่ยไม่เลือดมันไม่ลดเดี๋ยวเลือดมันไม่ลดเลยนี่หว่าลดเปล่า
ลดลดแต่
อ๋อลดอยู่นิดเดียวจริงๆเออให้เกาะแตกก่อน
เนี่ยตอนตอนก่อแตกเนี่ยต้องรีบลุมสกรรมมัน
อ่าต้องรีบเพราะว่าจะแรงใช่ไหมเนี่ยดูดิฟันดอกละสองร้อยสามร้อยอ่ะ
ใช่ เออสี่ร้อยอ่ะโอ้
สี่ร้อยวุ้ย
คิดว่าได้กี่ดาว
สรุปคือเกมที่มันมาทำมาเพื่อให้เราตีเก็บเก็บเกรดเสร็จแล้วก็สลับจากสายกันเป็นสายตีใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละให้เกรดเกรดให้เกาะแตกเลยแต่ไอเกรดเกาะนั่นก็ลดนะดูดิ
อ่า อ่าลดอยู่แล้วต้องรีบตีให้ทัน เลยต้องสลับคอยสลับไอ้ตัวนั้นให้
ห้าดาว
อุ้ย
เป็นการสู้บอลที่ได้ห้าดาว
สุดยอด
เชื่อ
เออ
เก่งเนาะ เกือบไปบอกกูเหนื่อยเหนื่อยไอ้สัส
เกือบเกือบเกือบตายเนี่ยคือคนดูแม่งเกือบหลับแล้ว
นี่ครึ่งชั่วโมงกันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกู กูกดอยู่แค่เนี่ยสามปุ่มเนี่ย
เจ็ด part สามปุ่ม
เป็นฟาสมีสามปุ่มขอบคุณมากเดี๋ยวอย่าพึ่งจะไปแล้วเหรอ
ขออีกหมัดไม่เอาโดดมือคม
โดนมึงคม
We want to help Sarah too.
แล้วก็อยากจะช่วยเซร่าเหมือนกันนะ เราอยากช่วยนะแบบว่าแม่
Uh,
ผมเสีย ทรง
but without tools,
แต่ว่าถ้า ไม่มีอุปกรณ์แล้วก็เราคงขุดเป็นวันๆเลยแหละอ๋อ
we'd be digging for days. The army's on our trail.
พวกทหารก็ตามมาแล้วตอนนี้เราเราต้องไปกันก่อน
Now, we gotta keep moving. Now.
นะไปกันเถอะ
So I just abandoned her and saved myself?
จะทิ้งเธอไว้ที่นี่เหรอแล้วช่วยตัวเองงั้นเหรอ
What about your focus?
แล้วเรื่องที่ต้องทำล่ะ โฟกัส
What happened to banding together and saving the world?
นะฮะ เราร่วมมือกันแล้วก็ช่วย โลก
Isn't that what you promised?
อ่าฮะ
Now you want to forget it all and die right here?
จะให้ลืมทุกอย่างแล้วก็ตายที่นี่งั้นเหรออ๋อ
เออ
อ๋อพูดซะกูคิดได้เลยกูสาวเมื่อกี้กูสาวไม่คิดแล้ว
No,
เนี่ย
you're nothing but talk.
พูดตั้งแต่กูคิดเลยอ่ะ โอ้ ปีดข้างใน
ไปข้างในอีกแล้ว
ปีดเลยเดี๋ยวดูปีดข้างในเลยเนี่ยโอ้โห ไลนิ่งอย่าพึ่ง
ขอขอข้างนอกหน่อยละกัน
เจ๊ขอปีดข้างนอกหน่อยได้ ไหม
I'll do whatever it takes.
จะทำทุกอย่างที่ทำได้
I'll finish this focus
จะจะทำความต้องการที่สำเร็จ
and keep Sarah safe.
และช่วยและทำให้เซรา ปลอดภัย
That's my promise.
ฉันขอสัญญาอ๋อ
Great job so far.
ดีมากงั้นเซ็นตรงนี้
ขอให้
เซ็นตรงนี้งั้นเซ็นตรงนี้
ไอ้ใบนี่มันอะไร
ไอ้ใบนี่มันอะไรวะ
Stay out of trouble.
อย่าอย่าเจอเรื่องเยอะล่ะ
You do.
อ๋อก็คือจะสโนจะอยู่นี่ว่างั้นใช่ไหม ทุกคนจะไม่อยู่ด้วย อืมฉันส โน
Get going.
เอ่อ
ไปเลยไป
คือไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
เป็นภาระกูไปเลยไป
คือไม่ใช่คือไม่ใช่คือไม่ใช่อะไรมากหรอกคือกูไม่มีตัวแทง
ภาระเบอร์หนึ่งภาระเบอร์สอง
โอเคไปก็ได้
เอาบอกกูเออ
เดี๋ยวกูนึกขึ้นได้มึงฆ่าแม่กู
มึงโดนสร้อยแม่กูด้วย
โดนสอยแม่กู
เอาครบเลยเยอะ
ครบเลยเออมึงจะจะโน
Snow.
สโนว์
เออ บอกไม่ไรจะปี๊ดหรือเปล่า
Save it for next time, kiddo.
เก็บไว้คราวหน้าแล้วกันไอ้หนู
You'll get left behind.
เออเดี๋ยวถูกทิ้งนะเอ้าชิบหายแล้วจะมึงรีบมึงไปกันเร็วเหลือเกิน
หายละ เพื่อนกับสร้อยกูเอาไหนก่อนดิ
ต้องกดเพลง เอ เอฟ เปล่าวะ
แต่ว่า ค่างานศพแม่กูอะ
It's okay,
เนี่ยเนี่ยกูต้องล้ม งัวแกงงัวเลี้ยงแขกด้วย
I'll take care of it.
โอ้ยไม่จบอีก เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกครั้งไม่ต้องห่วง
ที่งานศพแม่มึง
มึงเร็วมากเลยตัวตัวไปเนี่ยไอ้เปล่ามึงหยุดเล่นเกมก่อนได้ไหมเนี่ยกูพิมพ์ Facebook ใส่แม่งเลยเนี่ยไอ้สัตว์จะได้หยุดหยุดเกมมึงได้ไอ้สัตว์
ใช่
มึงมาอยู่ดีมานั่งเล่น Love Live เฉยเลยอะไรวะคนก็ cast เกมมันอยู่ มึงรู้จักกาลเทศะไหม เออ
หยุดไปได้
เออหยุดไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวไอ้สัตว์จำไว้
I'll get you out of there.
เข้ามาเมื่อกี้อยากรู้มาเลยหัวเราะเมื่อกี้ขุดต่อแล้วกัน วันนี้คงจะเสร็จแล้วมั้งไอ้สัตว์ขุดอยู่แค่นี้ อืม อ่าขุดต่อไป
นะสโนสโนโดนออกจากกลุ่มป่ะ
ออกจากกลุ่ม
ไปดู ShopperKung TVplay
มัน เออมันมันจะขุดเอาเอาเมียมันคืนมา
เอา เอาเอาไม่จะชำแหละเมียมันเป็นชิ้นๆเราไปขาย เนี่ยอัญมณีทิกตอกคริสตัลทั้งนั้น
มันจะมันไม่รู้สิก็บอกแล้วเก็บเก็บเข้ากระเป๋าไง
มันจะแบกไปไงวะ
เออ
แบบเกม อาร์ พี จี ทั่วไปก็งี้ไม่ใช่เหรอเก็บเข้ากระเป๋าอ่ะ
กระเป๋ากระเป๋าสี่มิติ
กระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ย อ่ะอัพต่อเลยไหนก็มาแล้ว
อืม ดี
อันนี้สายคอมมานโดใช่ไหมเออนั่นแหละกูว่าอะไรนี่สายคอมโบขอคอมมานโดดีแล้วให้มันตีใกล้ไปเลยคนไรนี่เป็นสายตีอยู่แล้ว
ใช่
อ่ามีอะไรอีกน้องวาลิลาเมื่อกี้เมื่อกี้เป็น medic อย่างเดียวเลยก็เราเป็น medic เป็น medic ต่อไปแล้วกัน อ่า strength <coughs> บวก magic อ่า ไม่พอ
แล้วใครแทนสโน
นะก็ไอ้แซกไง
<laughs> มาแม่ง
เออยิ้มยิ้มเหมือนยิ้มเหมือนยิ้มเหมือนป๋าเมื่อกี้แหละ
อี
ให้แซกไปแล้วแซกเป็นเป็น Ranger อย่างเดียวเป็นอย่างอื่นไม่ได้โอเค
อ๋อ
ไม่ up skill ไฟให้มันบ้างเลยเหรอ
โอ้ยกลับมาแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
หมดแล้ว
หมดแล้วพี่หมดแล้ว no ซี พี ไหม
แม่งออกไปเซเว่นก็ได้เนี่ย ซี พี
<laughs> ไอสัตว์ยังโฆษณาให้เขาด้วยแต่ว่าอัพอัพให้ฮบไม่ได้ใช่ไหม
ยังยัง
เพราะว่ามันยังไม่ อยู่ในตี้ใช่ไหม
Happy about leaving the kid on his own, but we gotta
ไปแล้วเด้อ
ก็ไอโฮมมันก็บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดกูสู้กูตายไปแล้ว
สู้ถ้ากูสู้กูตายนานแล้วกูกูหนีมาเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อกูมาจากทางนี้สินะเดี๋ยวขอกลับไป
ใช่
save แป๊บนึง
ยังจะกลับไป save อีกเหรอ
เดี๋ยวทันหน้าก็มี
ช่างเถอะ
เออโผล่ไม่อาจจะกลับมาคุยกับมันอีกเดี๋ยวทหารก็มาแล้วเนี่ยเข้าเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ
เข้าไม่ได้
อุ้ยตายไวที
ไม่มีกำแพงล่องหนบอกหลอกไว้โอเคไปกันต่อเร็ว
บอกบอกมีกำแพงอย่างนี้มึงก็รอดได้หลายสนุก
ทหารมา
ซ้ายซ้ายไปซ้ายดิพี่
ทหารมาเฮ้ยเข้าไปไม่ได้ทำไงดีมีอะไรอยู่แบบไม่รู้เหมือนกันเข้าไปไม่ได้เลย <laughs> หนูไม่ก็ขุดล้อ
บอกบอกถ้าอะไรวะ
ขุดขุดได้เป็นวัน
เออ
ไอไอโซโนมาทำหน้าโทร
เกม logic จริงๆอะ ไอสัตว์แม่งโคตรโหดเลย
Maybe we shouldn't have left
นึกสภาพฟักว่าถ้าสักวันหนึ่งเกิดอะไรนะมีคนเขาไปทำเราทำ เอ็ม เอ็ม ดี ไปแล้วเราคุยอย่างนี้แล้วเขาก็ทำล้อตรงนี้จะเก่งไงจะหากันดีเดียวกูว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะหาดีกว่า แล้วต้องไปในตอนเราก็หนีอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้
มันมันก็มีอยู่ทางเดียวทำไงได้
ก็จริงไงนะ
เดี๋ยวเราก็รู้เองว่าในเรื่องจะพาไปไหน
โอ้สวัสดีครับ
ก็คงต้องสู้แหละ
ดิจิตอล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 กระจอกจริงพวกนี้
โอ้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  โอ้เรียบร้อยอ่อนโอ้อ่อน
อ่อนว่ะ
ไม่ตามด้วยไม่ตามด้วย
อ่อนว่ะ
แล้วไอ้นี่มันอยู่ไกลจังเลยมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วอยู่ไกลจังเลย
มอน อ่าสักนิดสักนิดสักนิด
จะเก็บ ซี พี บ้างงั้นใช่ไหม
สักนิด
เก็บไว้แล้วกันเพราะว่าต้องเริ่มใช้แล้วไงว่า ซี พี ว่ามันต้องเอาตัวตีมอนยากๆขึ้นแล้วไงเราต้องเก็บแล้วช่วงนี้เริ่มเก็บแล้ว แต่เห็นน้องบอกบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องเก็บมากก็ได้มั้งใช่ไหมเห็นน้องบอกว่ายังไงตีบอสเสร็จก็ได้มาคืนมาป่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
มาไปตีหลังๆมันก็ได้อยู่ดีอ่ะ
อือฮึ
คือตีพวกนี้ได้สิบตีหลังๆได้ร้อยอะไรอย่างเงี้ยแรง
อ๋อฮะ ฮึเจ้าเจ้าฮึเจ้าฟันตูด มีแต่สายลาเวนเจอร์นี่แต่ลาเวนเจอร์อื้อฟันโจ๊ะเช
โจอะโจโดเด
ก็จริงนะศัตรูเริ่มถึกขึ้นเพราะว่าเราเราต้องตีเอาเกตอันนั้นน่ะอย่างเดียวเกตสเตนเจอร์สเตกาสเตเกอร์ ในการฆ่าอย่างเดียว ตอนนี้ถ่ายมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะบอกไว้ก่อน
ครึ่งชั่วโมง
เออครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก็ ก็ถือว่าเร็วนะ
ได้
ดำเนินเรื่องมาเร็วแล้วแล้วนะ
ง่ายง่ายเลย ง่ายเลยนะเป๋อ
อืม
มีอือด้วย
อืม
เรียบร้อยสามดาวยังไง
หาเล่นไหมแต่ ห้าดาว
โอ้ห้าดาวไปโอ้โหเฮ้ยทำไมสามดาวมันหายไปวะอยากสามดาวสามดาว
รู้สึกคิดถึงใช่ไหม
คิดถึง สามดาวไปไหนวะผิดทางไว้พี่เอ้ย
ถูกไหมเออผิดผิดกาแฟผิด
มึงดูแผนที่สิ
มึงเปลี่ยนที่ทำไม
ไม่รู้มันหันหน้าไปทางไหนกูไปทางนั้น
เออ อีกอย่างหนึ่งคือทางแม่งเป็นเส้นตรงมึงจะผิดทางอีกเหรอ ไม่ข้างหน้าก็ข้างหลังมีลูกศรบอกทาง objective ให้ด้วยมึงยังเดินผิดอีกเหรอ โอ้
กาแฟพยายามหาอะไรจากเกมเหรอ
โดดได้เลย
ควายล้วนๆไม่มีโบทเจอปนเลย
ไม่มีไม่มีวันจะปน โอ้โดดออกมาเจอพอดีเป๊ะ
ไปเพีย
อืม
เย้หมา
มันจะกัดขาอยู่แล้วเมื่อกี้
มึงกัดขาด้วยไหม
จะแดกขาเจนี่อยู่แล้วเมื่อกี้ มา บิดโชสองตัวติดตายหนึ่งศพ ฮึสฮึสปิ้วปิ้วปิ้วอื้อหนึ่งศพ อื้อฮ่ออื้อโชโหโอ้มันเหลือเกินอื้อตายหนึ่งศพ แม่คิดถึงเลยพี่ว่าอย่างอย่างที่ว่าน้องๆนะเผื่อน้องไม่รู้คือจริงพี่เป็นคนที่ชอบนั่งดูนักแคสคนอื่นด้วยคือไม่ใช่ว่าเราไปนั่งดูคนใดๆเราดูพี่ก็ชอบดูคนที่ไม่ดังด้วยเพราะบางทีเหมือนเราอยากรู้ว่าเออปกติเขาเล่นกันเขาเยี่ยมกันบ้างอะไรเงี้ย
เขามี reaction ยังไงใช่ไหม
reaction ลีลายังไงอะไรเงี้ยเออ จริงก็เหมือนที่พี่เคยบอกอะจริงไอ้อะไรนะสมัยก่อนที่มีอะไรไอ้ไอ้รายการ ยู Cast ของเอกคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์เขาอะจริงอย่างจริงที่อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันนะเอาแบบว่าคลิปน้องๆที่ส่งมาอะไร
เนี่ยเนี่ย มันมันมีอะไรเยอะๆทางทางแยกเนี่ยมันมีทางแยกครั้งแรกเว้ย
โอ้
โอ้ยสุดยอดตกใจทุกคนเลยทีเดียว
ย กลัวไปด้านล่าง
เดี๋ยวขอขอดูตรงนี้ก่อนมันคืออะไรเนี่ย
อีนี่ก็นั่งสบายนะปวดขี้ไง
นั่งขี้
ขี้เลยมึง
ปวดขี้ไงน้อง
เอาไปทางนี้เลย
อ๋อ
Hey, do not shake the slippery tube.
อ๋อให้เรียกว่าไปทางไหนได้แต่ว่าน่าน่าจะขึ้นมาที่เดิมเดียวกันแหละ
We cool on this? Do not shake the slippery tube.
ข้างล่างมีกล่องสองอันอ่ะ
อ้าว
จุนไปกันแล้วเขาไปกันแล้ว
เสร็จโจรแล้วกู
ไม่คนนึงแม่งรีบไปแล้วบอก
กูเป็นหัวตีมึงจะตามมึงมึงจะตามใคร
นึกถึงเกม อาร์ พี จี สมัยก่อนที่ว่าอะไรนะพอตัวพอพอตัวตัวเอกเราเดินโดนเดินตกบ่อบ่อพิษเดินออกมาเสร็จทุกคนก็เดินอ๋อตกบ่อพิษตาม <laughs> อย่างนั้นเลยอ่ะยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ เดินกลับมาด้วยนะ เห็นแผนที่เห็นแผนที่ไหมกลับมาด้วยนะเมื่อกี้เห็นไหม
อืม
ไหนมีตั้งสองกล่องกาแฟผ้าแล้วเนี่ยกาแฟเซนด้านการเดินผิดนะเนี่ย
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าต้องล่างก่อน
เออร้อยสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบบาทเลยนะเว้ย เก็บ
เย่อะไรวะ
อ๋อ
ได้
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ปืนปืนของ
ปืน
อู้
ตาตาแซกชัวร์กูว่า
นั่นไง
ดูจากรูปละ equipment พี่ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เลกา
นี่ไง บวก magic
บวกเมจิกสเตนเตนรถ
ลด strength
ไอ้ตาแซกแกสายเมจิกเนี่ย
ปกติ เหรอ
เออ
แต่ก็อย่างที่บอกกาแฟไม่อัพไม่อัพ skill ไฟอ่ะกาแฟมันอัพไปทางอื่นแทน อ๋อคือของที่สโนใส่ก็กลับมาใช่ไหม
อือฮึ
เออดีไหมนะคือแบบ
จะได้ไม่ต้องแบบกังวลเนี่ย
เออนึกถึงพวก อาร์ พี จี สมัยก่อนๆเงี้ยแบบว่าตัวตัวละคร
ของไปแล้วไปเลย
ตัวละครเก่งๆ
ไม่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 มันเอ๊ะเดี๋ยวหรือเปล่าอ๋อใช่ใช่
ก็ใช่ไงก็ของสโนกลับมา
ใช่
กลับมากลับมา
ไงใช่ คือมันเหมือนกับการเกม อาร์ พี จี สมัยก่อนๆไงที่ว่าอะไรนะตัวละครเก่งๆ
ตัว ตัวละครเก่ง
เราใส่ของไปให้ปุ๊บเสร็จตอนตามในเรื่อง
เอาอี
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบักแล้ว
เออคืออะไรนะพอเราตัวละครเก่งๆมาเสร็จเราใส่ของใส่ให้มันปุ๊บเสร็จเนื้อเรื่องแม่งตายของหายหมดเลยอะไรเงี้ยแบบฮะอะไรเงี้ย มึงจะตายก็ตายได้แต่มึงเอาของคืนมาก่อนอะไรเงี้ย
ต้องโหลด save ใช่ไหม
โหลด save อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
แต่ถ้า auto save ก็ชิบหายอะ
ยิ่งสมัยนี้ยิ่ง auto save บ่อยบ่อยๆเลย
ไม่เกมเกมสมัยก่อนมันไม่มีเซฟไง
ไม่ก่อนไม่ค่อยมีอย่างนั้นหรอก
อืม
แต่เขาก็ขี้เกียจที่จะต้องวนกลับมาได้อีกรอบเข้าใจไหมเออ
ถ้าสมัยยุคเก่าๆเลยนี่พิมพ์รหัสใช่ไหม
ใช่
ทำได้ไงวะ
พิมพ์รหัสมันก็แล้วแต่ของเขาโอ้ย
โอ้ ออกมาให้ตกใจเล่นนิดหน่อยแล้วก็หมวกเลย
เฮ้ยลุยเลยตั้งหลายตัวเก็บค่าประสบการณ์ได้เยอะดี ฟันทีเดียวตายห้าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้มี ambush ด้วยเนี่ย
เออ ambush ตึงตึงมีอยู่เพลงเดียวทั้งทั้งเกมเพลงเพลง battle เนี่ย
อืมจริง
แต่แล้วไม่ว่าจริงก็พวกโฆษณาก็มีเพลงเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
หายไปไหนหมดวะ
ฮะ
ตุ๊บเดียวหายหมดเลย
หายไปไหนหมดวะ
เหรอ
ตุ๊บเดียวเหลือตัวเดียว
คุณไม่ได้สังเกตแล้วกำลังพูดถึงโฆษณาอยู่
แม่งมีตั้งห้าหกตัวตุ๊บเดียวไปหมดเลย
ห้าดาวเงี้ยคิดถึงสามดาว
เออ กาแฟแม่งอ่อนวะ
แต่ไม่เป็นไรเจ๊ขาเจ๊เดนนิ่งขาวดีชอบ
อ่อนเลยนะ
ไม่เป็นไรถือว่าให้อภัย ของเดี๋ยวไปขายใน store ใช่ไหมเนี่ย ในร้านค้าอะไรเงี้ย
อืมฮึ
มีทางแยกด้วยไปไหนดีไปนู่นก่อนดีกว่า
มันโดดอ๋อ
แต่ทางแยกก็ไปเก็บกล่องนั่นแหละ
ก็เก็บกล่องใช่ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกก็พยายามเดินไงเห็นไหมกล่องก็ต้องตีมอนก่อนแล้วเก็บกล่อง
นั่นไงกล่อง
อ่ะอย่าซีเรียส
เนาะตัวแดงตัวแดง
จ้ะ
นี่ครับ
ไม่อ่อนกว่าตัวน้ำเงิน
นี่นี่หลบได้ครับรู้ว่าหลบได้
<laughs>
เดินวนวนหนึ่งรอบเลย
วนรอบตัวมันหนึ่งรอบจะไม่รู้ตัวอีกอะไอ้ห่า มาตึงตึง ดูเทียบตายไปกี่ตัวครับ
ตึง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 
ตายไปสองสามสี่เรียบร้อยจนสุดท้ายชึบฉับตาย
ฉับชุบฉับชุบ
ตัวแดงจะตัวแดงจะจะ
แม่ง ตัวประกอบจริงๆพวกนั้น
ตัวแดงเป็นตัวประกอบมากอะตัวแดงตรง
นี่อะไรปลากบ
ฮะ
ปลากบ
ประกบ
ประกบ
เออ มันใช่ลูกออสเปล่า
กูได้ยินเสียงกบอ่ะ
ก็ใช่ไงก็เป็นลูกออสไง
นั่นมันเป็นปลา
ก็ไม่รู้ไงแต่ปืนทองเลยนะโอ้โหเท่เหลือเกิน
ก็ปลากบไง
เดี๋ยวปลากบจริง
โอ้
เฮ้ยสี่ดาวอุ้ยหายาก
ยสี่ดาว เกือบทำดีแล้วกาแฟ
เออเกือบดีแล้วคุณยังดีไม่พอ
พยายามต่อไป
อือฮึนั่นแหละตามนั้น
อะไรวะเนี่ย
ตื้อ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 
อะไรสักอย่าง
เอ่อ ไม่อยากจะพูดแล้วหมดละ โอเคกลับมาเรื่องอะไรที่ที่พูดไปทิ้งไว้เมื่อกี้คือเรื่องอะไรวะ
ได้ไป
อ๋อใช่ไอ้เรื่องอะไรนะพี่ชอบดูคลิปของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอ่า
อ๋อที่ว่าอยากเอาคลิปน้องๆมาใช่ไหม
เออแต่ว่าพี่ก็ไม่กล้าไงเพราะกลัวว่าน้องจะไม่ชอบอะไรพี่ก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ทำดีกว่าเอาไว้ให้เราดังกว่าขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนึงแล้วกัน
อ้าวไอ้โฮปมึงไปไหนแหละ
ผมบอกไม่รู้กู
จะเรียกว่าไงเดี๋ยวถ้าพวกเราดูแล้ววิจารณ์เราวิจารณ์ค่อนข้างตรงและแรง
ค่อนข้างจะตรงและแรงใช่กลัวน้องแบบพี่แม่งทำลายความฝันของผมอะไรเงี้ยอะไรอ้อดู
วิจารณ์วิจารณ์เหมือนเพื่อนวิจารณ์เพื่อนกันเองอะไรอย่างนั้นนะ
ลุก operation โอ้กระโดด
โอ้โอ้ โอ้ ทำไปเพื่ออะไรวะ
นั่น
สร้างเปิดทาง
เรียกเรียกลูกน้องมาเพิ่ม
ทิกกิ้วฮานากาทิกก้าฮานากิ
ทำเพื่อให้ลูกน้องมาเพิ่มจีตีนานๆ สนุกไงกาแฟบอกอยากตีน้องเยอะๆว่างั้นใช่ไหม
มึง
มันก็คงให้เราทำอะไรเพื่อจะได้อะไรนะแบบว่าเดินทางต่อได้เออเปิดทางไปต่อ
เปิดทางใช่ไหม อู้หูอู้ไอ้ยาไม่ได้เลย
มึงไม่เห็นนะมึงไม่เห็นนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเห็น
กลัว
อ่า
เห็นแต่หลบไม่ทันกลัวอะไรวะเออ
อะไรวะ แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ตาย
ซุปเดียวหายหมด
ใช่ แต่จริงก็อย่างที่ว่าคือเขาเขาเข้าใจว่าทำไมเขาเขาเขาถึงต้องให้อะไรนะให้เราเล่นเป็นเล่นว่าจัดจัดตีไม่ได้ก่อนเพราะว่าเหมือนกับว่าอยากให้เราเห็นไงว่าแต่ละตัวมันทำอะไรบ้างเช่นไลนิ่งมีเป็นสายตีหนักตีไอตีตีใกล้ตีไกลอะไรเงี้ยอ่าไอตัววัดิลาจะเป็นตีเป็นตีไกลกับ medic อะไรเงี้ยตัวแซกจะเป็นตัวตีไกลอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม
ที่จริงมัน ที่จริงไอตัวตัวหนึ่งมันก็มีหลายโหมด
ก็เหมือนตอนนี้มันคืออธิบายคือแบบเหมือนกับโชว์ให้ก่อนไงว่าให้จะได้เราไม่ต้องเลือกเล่นตัวเดียวอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เหมือนบังคับเล่น
บังคับไปก่อนอะไรเงี้ยเมื่อกี้อะไรของใครของลาลิลาปะ
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นของเหมือนกับอ่าดู inventory อะไร
อ๋อจ้ะ
item
เวพอน
weapon
นั่นไง
reduce
ไอ้วายแบร์ใช่ป่ะอ๋อนั่นของสโนใช่ไหม เออช่างมันเถอะไปเถอะข้ามไปเถอะ
นี่ reduce อันนี้ที่ใส่อยู่
อ๋อใส่ให้ใครได้บ้างใช่ไหมอ๋อโอเค
ยี่ห้าสิบสามสิบห้า
ก็เมื่อกี้ accessory ทางนั้นเมื่อกี้ accessory แน่ๆ
อืมใช่
ที่เก็บเมื่อกี้ใช่ ทำไมจะแฟงงอะไร กาแฟงงอะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ของของไอของไอสโนไง
อืม
อ๋อ
อ่า นี่ไงของใหม่
accessory
silver อันนี้ไงอ่ะ doctor coat ไม่ใช่ อ๋อ เรามีอันชิ้นเดียวกันสองสองอัน โอเคจ้ำเถอะไปข้ามๆไป
อันเนี้ยคอม component ไอ้พวกไอ้พวกของผสมเนี่ย
อ่าฮะ โคลิเมอร์ อันนี้ไว้ขายทำตีวุฒ
ขยะทั้งหลาย
ตีวุฒอะไรเงี้ย ไว้ขายตีวุฒ ป่ะไปกันต่อ เสียเวลามาเยอะแล้ว
save อ่าอาร์มี่ก่อน
ยังยังยังห่วงห่วงรับอีกนะท่านผู้ชม
เจอห่วงอัพ มึงกลัวตายเหรอกาแฟมึงตายเลยไปสักที
กาแฟเริ่มคิดแล้ว
ปริง อันนี้ magic อันนี้บวกเลือด บวก magic บวก magic ไปก่อน
หมดเลยเว้ย
หมดครับ
มดของมด
มา น้องวานิลาบวก medic ไป เป็น medic ต่อไปแล้วกัน น้องคงไม่ได้ขึ้นไปกว่านี้หรอกอะไร <laughs> น้องอยู่แค่นี้แหละ บวก strength บวกเลือดไม่ถึง แต่เมื่อกี้ไอ้ skill ไปแล้วใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ไอ้ไอ้เขามันก็อัพได้นี่หว่า
ใช่
แต่ไว้ก่อน
ไว้ได้ใช้ก่อนใช่ไหม Flame Strike นี่ได้ skill มาแล้ว
ได้แค่เนี้ย
อ่าฮะ
กูเล่นไปกูยังไม่แน่ใจเลยโหมันสายอะไรกันแน่
สายไม่รู้สิ
มันเหมือนมันเหมือนมี skill ฝั่ง
งั้นก็มาดู
debuff ด้วยนะ
ดูหน้าไม่ออก ดูหน้าไม่ออก มีลาเวนเจอร์กับ
Avenger Synergist Medic
มันคืออะไรไอ้สายซันซัน เนจิ debuff บอกอาจจะอาจจะไว้
debuff debuff
debuff ไงแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยดูอีกที
ก็คืออาจจะไว้สลับกับสายแท้งก็ได้ แบบว่าถ้าเกิดจะเอาฮบมาแทนแท้งก็ให้ฮบมันลดลดดันลดลดพลังโจมตีลด damage ศัตรูลงแล้วก็เข้าไปซัดซัดซัด
รอดให้หมดรอดให้หมดกาแฟรอด อ่อนว่ะ
กลัวเฮียอะไรวะแม่งดูแค่นี้ก็โอ้โหแต่เยอะเนี่ยอย่างกับมุโซเลยอะ
โอ้โหเยอะนะเนี่ย เออ
โอ้โหทีเดียวแม่งตายเกลี้ยงแง่ๆเนื้อ เหลือสี่ตัวตูมเดียวเหลือสี่ตัว เฮ้ย อ่ะ battle ต่อไป นึกถึงแบบไอ้ตอนที่เราดู trailer ครั้งแรกอะแม่งโอ้ย
ตีลังกานู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมด
เออ กดสกงกด skill ตีลังกาโอ้ยสวยงาม
น้ำตาเจ็บเลย
น้ำตาแทบไหล พอจริงๆอะโอ้ What the fuck is this shit อะไรเงี้ย Bitch please ว่างั้นแหละตืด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 
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเด็กๆสมัยนี้จะทันดูตอน trailer ตัวแรกออกมาหรือเปล่า
trailer ตัวแรกออกมาหรือเปล่าใช่เพราะมันหลายปีแล้ว สมัยที่ Final สิบสาม Versus ด้วยเนาะใช่ตอนนั้นอ่ะออกพร้อมกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่รู้น้องจะทันดูกันเปล่า บ้านน้องถึงมีเน็ตใช้ยังแค่นั้นแหละอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวไปว่าเขาไม่มีเน็ตใช้อะไรเงี้ย
ไม่เรียกว่าโตพอจะได้ดูหรือเปล่า เพราะเพราะมันหลายปีแล้วไงเป็นเจ็ดปีแล้วมั้ง
<laughs> ว่างั้นแหละ หลายปีแล้ว ห้าดาวอีกแล้ว โอ้โห technical point
เจ็ดเจ็ดปีก่อนน้องทำอะไรกันอยู่ครับ <laughs> ดีกว่า
เออเจ็ดปีก่อนเนี่ย
ใช่ เย้ไปกันต่อ หนุกเหลือเกินโอ้เมื่อกี้คือเมื่อกี้ตีทีเดียวแม่งหมดแล้วเลยเหรอ
นั่นดิ
เราคิดว่าจะแบบแบบแบบแบ่งแบ่งเป็นสองชุดซะอีกอะไรเงี้ย
มันมายำตีน
แม่งมายำตีนทีเดียวหมดแล้วจะดูนมแล้วไง
ไม่
พอเถอะ
ดูท่ายืน
พอมุกมุกนี้มุกนี้กูเบื่อแล้ว
มุกนี้ กูเบื่อแล้วมึงเลิกเล่นเถอะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มึง ไอ้ไอ้นุ่นบอกโอ้กูเบื่อแล้วกูไม่ต่อแล้ว
<laughs>
มึงมึงไปเล่นตรงนู้นเลยไป
มึงเล่นเลย
โอเคเดี๋ยวเซตนี้แล้วเดี๋ยวตัด part แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะโอเคต่อไหมเนี่ย จริงช่วงสี่สิบนาทีกว่าๆเอง
ดอกสอง part เนี่ย
อีก part ไม่ก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวไอ้เททอดเนี่ยกูตัดสอง part อยู่แล้วสี่สิบนาทีก็แบ่งยี่สิบยี่สิบไงเออ
หมดหมดมุกแล้วอ่ะแค่
โอเคสตาร์ทไว้ก่อนสตาร์ทไว้ก่อนสตาร์ทไว้ก่อน
พอพอ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ